ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจากเครม่าอิตาลีค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ มีแดดจ้าเชียว และแน่นอนค่ะ ถ้าวันไหนที่เครม่ามีอากาศดีแบบนี้นะคะ จะต้องมีกิจกรรมให้ทำค่ะ วันนี้แป้งนัดกับเพื่อนคนไทยค่ะ ว่าจะมาเยี่ยมที่เครม่า เพื่อนอยู่ใกล้ๆกับเครม่านี่แหละค่ะ ตอนเหนือเหมือนกันนะคะ ขับรถมาก็สักประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง แต่เพื่อนคนนี้นี่ strong มากค่ะนั่งรถไฟมา ขณะนี้เราอยู่อิตาลีมาจะสี่ปีแล้วยังไม่กล้านั่งรถไฟไปไหนมาไหนคนเดียวเลยค่ะ เดินลัดเลาะสวนสาธารณะเดี๋ยวไปรับเพื่อนที่สถานีรถไฟกัน เห็นจักรยานจอดเรียงรายแบบนี้นะคะก็คือโรงเรียนค่ะ แล้วที่เห็นที่สวนสาธารณะตะกี้นี่ก็คือน้องนักเรียนนะคะ มาทำกิจกรรมกันที่สวนสาธารณะกัน จะสังเกตได้ว่าโรงเรียนที่เนี่ยจะไม่มีสนามหญ้ากว้างๆแบบที่ประเทศไทยจะมีแค่โรงพระหรือว่าโรงยิม เรารู้ไหมคะว่านักเรียนที่เนี่ยเนี่ยเขาเรียนวันละห้าชั่วโมงก็คือเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงเท่านั้นเองค่ะ พอหลังจากเลิกเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะกลับไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน หรือไม่ก็รวมตัวกันไปทานพิซซ่าหรือว่าขนมขบเคี้ยว และนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมจะต้องมีแม่บ้าน หรือว่าคุณแม่นี่ทั่วไปจะมีหน้าที่เลี้ยงลูกค่ะ แล้วคำถามคือช่วงบ่ายน้องๆนักเรียนเนี่ยทำอะไร ทางโรงเรียนเนี่ยจะให้แบบฝึกหัดหรือว่าการบ้านมาทำค่ะ เรียนน้อยวันละห้าชั่วโมงก็จริงนะคะ แต่ว่าเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลย น้องๆจะสามารถเที่ยววันหยุดยาวไปกับครอบครัวได้ ไปต่างจังหวัดก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสหรือว่าวันปิดเทอม สถานีรถไฟที่เครมานี่ห่างจากบ้านแป้งแค่ห้านาทีเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เกือบจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวรับเพื่อนแล้วเราไปทานอาหารกัน ระบบขนส่งสาธารณะที่อิตาลีค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ รถไฟเข้าถึงได้ทุกเมืองเลย ตอนนี้สถานีรถไฟเขาก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนโบกี้แล้วค่ะ อันไหนเก่าเขาก็ปรับเปลี่ยนทิ้งไปบ้างแล้ว ที่เห็นตรงหน้านี้คือโบกี้ใหม่ค่ะ สามารถเอาจักรยานขึ้นไปจอดได้ด้วยนะคะ เวลาซื้อตั๋วรถไฟก็สามารถซื้อผ่านตู้หรือว่าออนไลน์ได้เลย เวลาขึ้นรถไฟไปเนี่ยก็จะไม่มีคนมาตรวจตั๋วค่ะ แต่ว่าจะเป็นการสุ่มตรวจแทน ถ้าคุณไม่มีตั๋วหรือว่าไม่ได้ซื้อตั๋วเนี่ยก็จะโดนค่าปรับ ราคาตั๋วประมาณสิบกว่ายูโร แต่โดนค่าปรับเนี่ยประมาณสองร้อยค่ะ คุ้มไม่คุ้มไปเฉลี่ยดูกันเองนะคะ แป้งทำการเช็คตารางรถไฟแล้วค่ะ เพื่อนจะนั่งจากเลกโจไปเปลี่ยนสถานีที่มิลาน แล้วก็มิลานกลับมาที่เครมา เนื่องจากเครมาเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ก็เลยไม่มีรถไฟค่ะ เดินทางตรงจากเลกโจมาที่เครมา และนี่ค่ะ รถไฟของเพื่อนมาถึงแล้ว เดี๋ยวไปรอรับเพื่อนกันนะคะ รถไฟโบกี้ที่ทุกท่านเห็นนี้เป็นแบบเก่านะคะ ในอนาคตนี่เขาจะเปลี่ยนเป็นแบบสีเขียวน้ำเงินที่เห็นก่อนหน้าค่ะ และนี่คือเพื่อนคนไทยคนแรกของแป้งที่เครมาค่ะ รู้จักกันผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ คนไทยเป็นคนที่ friendly มากๆเลยค่ะ แค่คุยกันแป๊บเดียวก็กลายเป็นเพื่อนกันแล้ว เราไม่ใช่ว่าแป้งต้อนรับเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนกันนะคะ คนแปลกหน้าแป้งก็ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าแวะผ่านเครม่ายังไงทักแป้งได้เลยนะคะ หลังจากเดินไปทานอาหารเที่ยงเสร็จเนี่ยแวะมาสวัสดีคุณเฟเด้สักหน่อยค่ะ เอาเพื่อนคนไทยมาอวดเฟเด้นะคะว่ามีเพื่อนด้วย เพื่อนก็น่ารักสุดๆเลยค่ะ มีของฝากติดไม้ติดมือมาฝากคุณเฟเด้อีกต่างหาก คุยกันเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะค่ะ ขออนุญาตปิดเสียงไว้นะคะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆซึมซับบรรยากาศของเครม่ามากกว่าค่ะ หลังจากที่เราเดินเที่ยวทั่วๆเครม่าเรียบร้อยแล้ว เราก็มาต่อกันที่ตามรอยหนังเรื่อง Call Me by Your Name ค่ะ
มีปะ
เดินทั้งวันแล้วค่ะ รู้สึกเหนื่อยก็เลยมาแวะจิบ Aperitivo หรือว่า Aperol Spritz กัน Cheers ค่ะยินดีให้รู้จักนะคะ Welcome to Crema ค่ะ รู้สึกดีใจทุกครั้งที่มีคนมาหาที่เครม่าค่ะ ทั้งๆที่ไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะ แต่รู้สึกว่าเราเป็นคนท้องถิ่นยังไงก็ไม่รู้ หลังจากที่เราส่งเพื่อนกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย อาหารเย็นวันนี้แป้งกับเฟเด้มาทานอาหารที่ร้านอาหารกันค่ะ ด้วยความที่หิวแล้วก็เหนื่อยตัดสินใจว่ามาทานอาหารข้างนอกกันแล้วกัน ไม่มีแรงจะทำอาหาร ขนมปังที่เห็นเนี่ยเป็นขนมปังทอดค่ะ เวลาทานแฮมเนี่ยเขาจะทานคู่กับขนมปังนะคะ และแน่นอนว่าเครื่องดื่มก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์ค่ะ วันนี้เราดื่มลัมบูสโคหรือว่าเป็นไวน์แดงที่มีความซ่า เครื่องดื่มชนิดนี้เวลาดื่มเนี่ยรสชาติคล้ายๆกับสปายไวน์คูลเลอร์ที่ประเทศไทยเลยค่ะ เหมาะสำหรับดื่มในหน้าร้อนค่ะ คล้ายๆโค้กเลยเพราะมีความซ่าด้วย หลังจากจบ appetizer ที่เป็นแฮมชีสแล้วก็ขนมปังไปแล้ว อาหารจานหลักของเราเนี่ยเป็น dumpling ค่ะ จะเป็นไส้ฟักทองแล้วก็ไส้ผักขมกับชีส
Say and you know already he's gonna be
เราเป็นลูกค้าโต๊ะสุดท้ายนะคะ เนื่องจากมาถึงดึกค่ะ ก็เลยต้องรีบสั่งอาหารแล้วก็ต้องรีบทานค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวพนักงานเสิร์ฟเนี่ยมองแรง dumpling แบบนี้นะคะ เวลาทานก็คือเอาตัว dumpling เนี่ยไปต้มกับน้ำร้อนค่ะ พอสุกแล้วน้องก็จะลอยขึ้นมานะคะ เอามาคลุกกับเนยที่ละลายแล้วก็ใส่ชีสลงไปค่ะ เนยไม่พอนะคะ ยังมีชีสด้วยรู้สึกว่าหนักท้องมากๆเลยค่ะ กินไปแป้งก็ต้องจิบน้ำให้คล่องคอไปนะคะ เพราะค่อนข้างที่จะเลี่ยนเลย แป้งว่านี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่วัฒนธรรมการทานอาหารของชาวอิตาเลียนเนี่ยจะชอบดื่มคู่กับไวน์ เพราะว่ารสชาติอาหารอิตาเลียนเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทางเดียวกันค่ะ ก็คือหนักเนยหนักชีส ถ้าไม่ได้ไวน์ล้างปากเนี่ยก็คงจะทานไม่หมดค่ะ ไม่มีท้องใส่ของหวานแล้วค่ะ พอทานอาหารเย็นเสร็จนี่เดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านกันนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่จากเครม่าเช่นเคยค่ะ วันนี้เครม่ามีอีเวนต์นะคะ เดี๋ยวอีเวนต์อะไรเราไปดูกันค่ะ เมืองแต่ละเมืองรอบๆอิตาลีเนี่ยเขาจะมีอีเวนต์ตลอดเลยนะคะ เพื่อเชิญชวนแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมเมือง พูดง่ายๆว่ามีแทบจะทุกเดือนเลยค่ะที่มีงานอีเวนต์ แล้วอีเวนต์ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับพวกอาหาร เพราะว่าอิตาเลียนเนี่ยเด่นเรื่องอาหารค่ะ และรอบนี้งานอีเวนท์ที่ออกหวยก็คืองานซาลาเม่หรือว่างานชิงรางวัลไส้กรอกอิตาเลียนที่ดีที่สุดในเครม่าค่ะ ภายในงานก็จะมีบูธขายซาลาเม่ขายแฮมนะคะ จากเมืองต่างๆรอบๆเครม่า ก็จะมีบริเวณที่ขายของทั่วไปแล้วก็สวนสนุกสำหรับเด็กๆ ภายในงานเนี่ยมีแจกขนมปังแล้วก็ซาลาเม่ให้ฟรีด้วยค่ะ
What is this like? The shop.
เนื่องจากอาทิตย์นี้อากาศดีนะคะ เราก็เลยเดินเล่นงานอีเวนต์แล้วก็เดินมาดูที่ตลาดด้วยเผื่อซื้ออะไรกลับบ้าน ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ถ้าอากาศอุ่นขึ้นก็มีผลไม้มาขายเยอะ และแน่นอนว่าฤดูนี้ค่ะต้องสตรอเบอรี่เท่านั้น เราซื้อเมลอนกลับไปหนึ่งลูกด้วยนะคะ แต่ว่าน้องยังไม่พร้อมทาน ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ เนื่องจากวันนี้อากาศดีมีแดดนะคะ คนก็เลยมาเดินตลาดนัดกันเยอะเลย ปกติวิดีโอคลิปที่ถ่ายในเครม่านี่ค่อนข้างที่จะเงียบใช่ไหมคะ แต่วันไหนที่มีอีเวนต์หรือเป็นวันหยุดเนี่ยคนออกมาเดินเล่นกันเยอะเลยค่ะ เดินเล่นไปก็พลางคิดไปนะคะว่าวันนี้จะทานอะไรเป็นอาหารเที่ยงดี อยากจะทำกิจกรรมในสวนเพื่อรับแดดค่ะ ตอนแรกกะ plan ว่าจะไปเที่ยวที่ Lake of Garda ไปเปลี่ยนบรรยากาศเดินเล่นที่ต่างเมืองเลยค่ะ เพราะว่าเดินเล่นเครม่ามาทั้งอาทิตย์แล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเจ้าความขี้เกียจเนี่ยชนะทุกสิ่ง อาหารเที่ยงก็ทานง่ายๆค่ะ เป็นขนมปังแล้วก็ซาลาเม่ กินชีสกินแฮมตามสไตล์อิตาเลียน แล้วนี่ค่ะคือช่วงบ่ายเรามาจิบ aperitivo กันนะคะ aperitivo หรือว่า aperitif เป็นคำที่ใช้ในแถบยุโรปค่ะ ฝรั่งเศส สเปน หรือว่าอิตาลี ให้เข้าใจได้ง่ายๆก็คืออาหารเรียกน้ำย่อยหรือว่าเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อย ส่วนมากที่อิตาลีเนี่ยจะดื่มน้ำสีส้มๆกันค่ะที่เรียกว่า Aperol Spritz แต่ถ้าเป็นอิตาเลียนบางท่านเนี่ยเขาจะดื่มเป็นไวน์ขาวไวน์แดงหรือว่าเป็นเบียร์ในชั่วโมง Aperitivo เนี่ยไม่จำกัดเลยนะคะว่าคุณจะดื่มอะไร แต่เป็นดื่มเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เยอะค่ะ เป็นการดื่มเพื่อให้รู้สึกหิว เวลาที่คุณไปบาร์ที่อิตาลีในช่วงเวลา Aperitivo Time ตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปจนถึง หกโมงเย็น ส่วนมากเขาจะเสิร์ฟเป็น snack ให้ทานด้วยค่ะ แล้วเซตของว่างหรือว่า finger food ที่คุณได้นั้นคือฟรีนะคะ บาร์เขาจะ offer ในช่วงเวลา Aperitivo เท่านั้น
Turbina a terra si impugna.
Aperitivo ช่วงบ่ายของเราวันนี้เราทานเป็นเค้กค่ะ ที่เราไปเดินตลาดกันเมื่อเช้าเนี่ยนอกจากได้ผลไม้มาแล้วก็ยังได้เค้กมาด้วย เจ้าเค้กนี้แป้งกับคุณพ่อชอบมากๆเลยค่ะ ซื้อมาในราคา สิบสอง ยูโร หรือประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท
Mm.
บ้านเราถ้าวันไหนไม่ทานเจลาโต้ก็จะมาทานเค้กตัวนี้กัน เพราะว่าข้างในเค้กตัวนี้เนี่ยความพิเศษอยู่ที่ข้างนอกเนี่ยเป็นเมอแรงค่ะหวานเจี๊ยบ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นครีม แล้วเขาจะเอาไปแช่แข็งจนครีมเนี่ยเซ็ตตัวเป็นเนื้อไอศครีม เวลาทานก็จะเป็น texture แบบแข็งๆของเมอแรงแล้วก็หวานละมุนกลมกล่อมเข้ากับครีม ถือว่าเป็นเค้กที่ราคาถูกแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
Un frigo, un frigo. Lascialo lì un attimo.
ทุกคนคะผู้ชายอิตาเลียนนี่ทานของหวานเก่งมากๆขนาดคุณพ่ออายุ
Tanto fa caldo.
เจ็ดสิบหก แล้วเนี่ยยังทานของหวานเก่งมากๆเลยค่ะ ทุกท่านเห็น layer ของเค้กไหมคะ ก็จะเป็นเมอแรงค่ะ ประกบด้านบนด้านล่างตรงกลางก็จะเป็นครีมที่แข็งๆ ที่ไม่ได้เละนะคะ จะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆไอศครีมเลย วันนี้เราดื่มคู่กับไวน์ขาวค่ะ และแน่นอนว่าทานแบบอิตาเลียนก็ต้องทานนั่งกลางแดดร้อนๆ อย่างที่บอกไปค่ะว่าอากาศดีก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้านั่งในร่มเนี่ยหรือว่าไม่โดนแดดเนี่ยหนาวมากๆเลยค่ะ คนอิตาเลียนก็เลยกลายเป็นคนชอบนั่งใต้แดด จังหวัดนี้ไม่ใส่แว่นกันแดดไม่ได้แล้วค่ะ ตาบอดเชียวเพราะว่าแดดแรงมากๆ ถ้าทางคุณพ่อจะชอบมือแรงมากเลยนะคะ แกะกินแค่มือแรงค่ะ ไม่กินครีม Dolce Vita คลิปนี้เดินทางมาที่ อี พี เจ็ดสิบสาม แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูแวะมาสนับสนุนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ใจฟูมากค่ะ แป้งไม่เคยเห็นหน้าทุกๆคน แต่ว่าทุกคน support แป้งได้ดีมากๆ